สวัสดีค่ะ สิ่งของหรือวัสดุเหลือใช้จะกลายเป็นขยะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เช่น โรงเรียนแตนสิริวิทยาได้นำสิ่งของเหลือใช้ มาสร้างสรรค์เป็นสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตและความคิดสร้างสรรค์ของผู้เรียน ตามนวัตกรรม สื่อผสมพัฒนาทักษะชีวิต และความคิดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ ตามหลักสเต็มศึกษาและโมเดลแคนวาส สำหรับวิดีทัศน์ชุดนี้เป็นการพัฒนางานสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากเปลือกไข่ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
สำหรับปัญหาของเปลือกไข่นะคะ เกิดจาก รายการอาหารประจำโรงเรียนแตนสิริวิทยา ได้นำไข่มาทำเป็นเมนูอาหารต่างๆ เช่น ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่พะโล้ ไข่ลูกเขย และเมนูไข่อื่นๆอีกมากมายค่ะ นอกจากโรงเรียนแล้วที่บ้านของเรายังรับประทานไข่เป็นอาหารประเภทหลัก แต่สิ่งที่เหลือไว้ก็คือเปลือกไข่ แต่เปลือกไข่ยังไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์อะไร ดังนั้นทั้งที่เปลือกไข่เมื่อนำไปตาก จะทำให้กรอบและละเอียดจึงมีคุณสมบัติเป็นปูนได้อย่างดีค่ะ ในการเรียนงานปั้นตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 เป็นปัญหาสำหรับการเรียนเป็นอย่างมาก คือ เมื่อสั่งซื้อดินปั้นจากต่างจังหวัด ราคาก็แพง กว่าวัสดุจะมาถึงโรงเรียน ก็ทำให้เสียเวลากับการเรียนเป็นอย่างมาก จึงมีแนวคิดการพัฒนาดินปั้นจากวัสดุเหลือใช้ ที่มีราคาถูก มีคุณภาพ และมีคุณสมบัติเหมือนดินไทยหรือดินญี่ปุ่นนำมาสร้างสรรค์เป็นสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ แสดงถึงสัญลักษณ์ของดอกไม้ประจำจังหวัดสุรินทร์ ดอกไม้ไทย นั่นก็คือดอกกันเกรานั่นเองค่ะ ต่อจากนี้เราจะไปดูวิธีการทำดอกกันเกราจากเปลือกไข่ค่ะ ไปดูกันเลย
สำหรับอุปกรณ์นะคะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ สีน้ำมันค่ะ ด้ายค่ะ สีโปสเตอร์ค่ะ ออยค่ะ กาวค่ะ กรรไกรค่ะ ก้านลวดค่ะ แม่พิมพ์ค่ะ ไม้บรรทัดค่ะ ตะแกรงค่ะ กะละมังค่ะ เครื่องรีดแป้งค่ะ ครกค่ะ เตากับหม้อค่ะ และเปลือกไข่ค่ะ
สำหรับวิธีทำนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือนำเปลือกไข่ที่ทำความสะอาดแล้วไปต้มในน้ำเดือดเพื่อฆ่าเชื้อ 30 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะ เรานำไข่ที่เราต้มเสร็จแล้วไปตากให้แห้งกรอบค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะนำเปลือกไข่ที่ตากแห้งแล้วมาตำค่ะ และต่อมานะคะ เรานำเปลือกไข่ที่เราตำละเอียดแล้วมาร่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะได้ผงไข่แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำแป้งข้าวเหนียวแล้วก็เปลือกไข่ที่เราตำมาไว้มาผสมกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือนำกาวมาเทค่ะ ต่อไปนวดแป้งกับกาวให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ออยล์ค่ะ เพื่อไม่ให้แป้งติดมือค่ะ
ใส่เยอะไหมล่ะนะ ใส่เยอะเลย
เมื่อเรานวดแป้งและเปลือกไข่เป็นเนื้อเดียวกัน เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะแบ่งแป้งเป็น2ส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะ เพื่อทำกลีบดอกค่ะ เราจะใช้สีส้มค่ะ เพื่อผสม ส่วนที่2นะคะ เราก็จะทำเป็นใบค่ะ เราจะใช้สีเขียวค่ะ เพื่อผสมค่ะ
เราจะเริ่มผสมสีเขียวก่อน
ต่อไปก็จะนวดเป็นสีส้มค่ะ เมื่อเราลงสีเสร็จแล้วเราก็จะได้แป้งลักษณะแบบนี้ค่ะ ก่อนใส่แป้งลงไปในถุงนะคะ เราก็จะใส่ออยล์ลงไปก่อนค่ะ เพื่อไม่ให้แป้งติดกับถุงค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำแป้งใส่ไปในถุงที่เราใส่ออยล์เอาไว้ และปิดปากถุงไว้แบบนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้มีอากาศเข้าไป และไม่ทำให้แป้งแข็งตัวค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือขั้นตอนการนำแป้งไปรีดค่ะ และก่อนรีดนะคะ เราก็จะตัดถุงให้เป็นลักษณะแบบนี้ก่อนค่ะ แบบนี้ค่ะ ตัดเพื่อให้นำแป้งออกจากถุงได้ง่ายขึ้นค่ะ รีดให้เป็นแผ่นบางๆค่ะ รีดประมาณ2รอบนะคะ
เมื่อรีดเสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการเข้าช่อของดอกกันเกราค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ คือขั้นตอนที่เราจะทำเกสรดอกไม้ค่ะ โดยเราจะตัดได้นะคะ ให้ยาวประมาณ3เซนติเมตรค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ ในแต่ละดอกนะคะ เราก็จะใช้เกสรประมาณ 5 ชิ้นค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำด้ายที่เราตัดเอาไว้ไปจุ่มกับสีโปสเตอร์ โดยสีโปสเตอร์ที่เราใช้นะคะ ก็คือสีขาวกับสีดำค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำก้านลวดค่ะ มาตัดให้ยาวประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำเกสรค่ะ มาติดกับก้านลวดค่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะนำแป้งสีส้มค่ะ มาพิมพ์กับแม่พิมพ์ให้เป็นกลีบดอกค่ะ เทออยล์ลงบนสังกะสีเพื่อไม่ให้แป้งติดนะคะ โดยดอกหนึ่งนะคะ เราก็จะใช้กลีบดอกประมาณ 5 กลีบค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการขึ้นกลีบดอกค่ะ นำกลีบดอกมาทากาวแล้วนำมาประกอบกันให้ครบ 5 กลีบค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือนำกลีบดอกมาเข้าช่อกับเกสรค่ะ แล้วจัดกลีบให้สวยงามค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็นำเข็มมาทำเป็นลวดลายค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เมื่อเราทำดอกไม้เสร็จแล้ว เราก็จะนำแป้งสีเขียวมาพันก้านค่ะ เริ่มจากการตัดแป้งให้มีขนาดที่เหมาะสมค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็นำมาพันเป็นก้านของดอกไม้ค่ะ เมื่อเราพันเสร็จแล้วก็จะได้ดอกไม้แบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือนำดอกไม้แต่ละดอกมาเข้าช่อ เพื่อทำเป็นเข็มกลัดแบบนี้ค่ะ หรือจะทำมาใส่กรอบเพื่อเป็นของที่ระลึกแบบนี้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอขอบคุณค่ะ